ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า ถวายทาน หากเราได้ถวายทานด้วยตนเอง ยิ่งถ้าเป็นกระบอกเสียงแค่เพียงครั้ง อานิสงส์จากจิตใจที่ตั้งมั่น จะผลักดันโภคทรัพย์รับผลคืน บุคคลใดที่มีจิตใจศรัทธาในพุทธศาสนาจะถวายทานแด่พระสงฆ์ และมีเจตนาที่ตั้งมั่นจะทำด้วยตนเองแล้วนั้น อานิสงส์ที่จะได้นั้น มันหาประมาณไม่ได้เลย ไม่ว่าเราจะตายไปแล้วหรือไปอยู่ในชั้นไหนหรือภพไหนก็ตาม อานิสงส์นี้ก็จะติดตามเราไปสนองคืนโภคทรัพย์ที่มี ค่ายิ่งให้กับเรา เราสามารถที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งได้ หรือมีกินมีใช้ได้ ด้วยเหตุแห่งกรรมที่เป็นผู้ให้นี่แหละจะส่งผลให้เราเกิดมาในชาตินี้มีมั่งมีสีสุขได้ มีบริวารมีมิตรสหายที่ดีได้ แม้แต่ชาติปางไหนก็ตามแต่ถ้าเราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้ให้ถวายทานบริจาคทาน ดังนี้แล้วชีวิตเราก็จะไม่มีทางที่จะอับจนเลยนะ ดังคำโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า ให้สิ่งใดจะต้องได้รับสิ่งนั้น ตอบแทนคืนแน่นอนที่สุด บุคคลใดหากมีใจถวายทานพระ ลดภาระการสะสมเป็นผลเสีย ต้องดูแลและรักษาจะอ่อนเพลีย ถ้าไม่เคลียร์ให้มันจบจะหมดแรง หากมีการแบ่งปันให้ไม่สะสม อานิสงส์ ผลที่ได้ไม่แอบแฝง มีผลบุญที่หนุนนำมาตอบแทน ไม่ต้องทำเป็นหมื่นเป็นแสนแค่ศรัทธา หรือชักชวนคนให้มาร่วมถวาย แบ่งปันให้ไม่ตนี สิเข้าท่า อานิสงส์ที่เคยให้ได้คืนมา มันควรค่าถ้าตั้งใจจะทำจริง จงกระทำให้เคยชินเป็นกิจวัตร และสลัดความขี้เหนียวในจิตทิ้ง เหลือเพียงจิตที่เดิมแท้ถ้าแน่จริง วัดให้มันสิ้นสงสัยไม่ต้องรอ ให้มันรู้คนเดินดินก็ทำได้ เป็นผู้ให้ไม่ต้องอายไม่ได้ขอ ย่อมพบสุขกลายเป็นจุดก้าวไปต่อ เหล่าเทวดาเจ้าที่ก็พลอยยินดี มีมิตรที่ดีบริวารดีต่างเลื่อมใส ถ้าเราให้โดยไม่หวังผลบนจุดนี้ ตอบแทนฟ้าสร้างศรัทธาบุญบารมี สิ้น100 ปีหรือ100 ชาติไม่เป็นทาสใคร ยามตายไปไม่ทุกข์ร้อนไม่วอนขอ เพราะชีวิตเราเพียงพอก็รับได้ มีเหลือเฟือเผื่อแผ่กันยังความสุขใจ เพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักดังนี้แหล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร